สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าบาปกรรมมีจริง ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่พูดแล้วพูดอีก อธิบายแล้วอธิบายอีกเป็นร้อยครั้งแล้วว่าการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา สามศูนย์เก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่เกี่ยวกับการช่วยหรือไม่ช่วยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร แต่พูดไปก็เปล่าประโยชน์ อย่างที่โบราณเขาว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานั่นแหละ บางทียังไม่ได้ทำอะไรเลยหรือยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย เพียงแค่บางคนอยากจะทำตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ให้ทำประชามติก่อนลงมติวาระสามเท่านั้นแหละ ออกมาส่งเสียงเจียวจ้าวคำรามฟ่อฟ่อเลยว่าจะคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สามศูนย์เก้า เพื่อช่วยคนคนเดียว แรกๆก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะความเกลียดทักษิณจนขึ้นสมอง ได้ยินเสียงกรอบแกรบหรือเสียงรองเท้ากระทบพื้นอยู่ไม่ห่าง ก็หวาดผวาตกอกตกใจกันหมด แต่ระยะหลังๆฟังไปฟังมาชักจะไม่ใช่เรื่องช่วยหรือไม่ช่วยทักษิณเสียแล้ว มันกลายเป็นว่ากลัวว่าถ้าใครไปแตะมาตรา สามศูนย์เก้า เข้า บรรดาคุณพ่อทั้งหลายจะเดือดร้อน ถึงขั้นถูกดำเนินคดีโทษฐานเป็นกบฏ ซึ่งมีโทษหนักสูงสุดถึงประหารชีวิต อย่างเบาๆก็จำคุก ยี่สิบ ปี เพราะอะไรผมถึงพูดอย่างนี้ ที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะเขารู้อยู่เต็มอกว่ามาตรา สามศูนย์เก้า หมายความว่าอย่างไร และถ้าแก้ไขหรือยกเลิกใครจะเดือดร้อน ท่านผู้ชมครับ คำว่าคุณพ่อทั้งหลายที่ผมหมายถึงก็ประกอบด้วย หนึ่ง คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทั้งคณะ ซึ่งมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้านั่นแหละ จะเดือดร้อนก่อนเพื่อน ถ้ามาตรา สามศูนย์เก้า ถูกแก้ไขหรือยกเลิก นี่แหละคือคุณพ่อตัวจริง ที่ถ้าใครเป็นหนี้บุญคุณได้เป็นใหญ่เป็นโตมีวันนี้ได้ก็เพราะคุณพ่อก็ต้องแอนอกออกมาปกป้องคุ้มครองจนสุดชีวิต สอง บุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือของผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหรือคณะปฏิรูปการปกครอง หรือของผู้ซึ่งได้รับคำสั่งจากผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหรือคณะปฏิรูปการปกครอง คนกลุ่มนี้เยอะมาก แต่เอาเฉพาะที่มีบทบาทสำคัญ ในการรับมอบหมายภารกิจในการไล่ล่าไล่เช็คบิลนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหาร พูดให้ชัดๆคือบรรดาองค์กรที่ได้รับแต่งตั้งโดยประกาศคณะปฏิรูปการปกครอง ซึ่งมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นผู้ลงนามในคำสั่ง ไล่มาตั้งแต่คณะกรรมการคตส.
กกต ปปช กรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดิน คนเหล่านั้นเรียกง่ายๆว่าคุณอาก็แล้วกัน ต้องเดือดเดือดร้อนแน่ถ้ามาตราสามศูนย์เก้าแก้ไขหรือยกเลิก อย่างน้อยก็โดนข้อหาปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย คนทั้งสองกลุ่มที่เรียกว่าคุณพ่อและคุณอาเหล่านั้น ที่จะต้องถูกดำเนินคดี และถูกพิจารณาตัดสินลงโทษตั้งแต่ปานกลางไปถึงหนักสุด ถ้ามาตราสามศูนย์เก้าถูกแก้ไขหรือยกเลิกนั้น นอกจากคดีความแล้วยังอาจต้องรับผิดทอดรับผิดฐานละเมิดทางแพ่ง ถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันบานตะไทยแน่ ไปทำอะไรใครเขาไว้ทุกคนย่อมรู้อยู่แก่ใจ เรียกว่านอกจากจะติดคุกหัวโตแล้วยังต้องจ่ายเงินกันหัวฟูแน่ๆทีนี้นึกออกหรือยังแล้วว่าทำไมถึงได้หวงแหนมาตราสามศูนย์เก้ากันนัก เพียงแค่ใครเดินผ่านเท่านั้นยังไม่ทันได้ทำอะไรก็ผวากันจนขนหัวลุกแล้ว ทีนี้นึกออกหรือยังว่าใครกันแน่ ที่ต้องการการปรองดอง ทักษิณหรือคุณพ่อหรือคุณอาทั้งหลายที่ผมพูดถึง ท่านผู้ชมครับ ผมจะบอกให้ท่านเหล่านั้นไว้เอาบุญนะครับว่าถ้าหากบรรดาคุณพ่อกับคุณอาจะต้องเดือดร้อนเพราะมีการแก้ไขหรือยกเลิกมาตราสามศูนย์เก้าแล้วแล้วก็ อย่ามัวแต่ไปโทษทักษิณอยู่เลยโทษผิดคนแล้ว เพราะคนที่จะต้องโทษคือคนที่เขียนบทนิรโทษกรรมเอาไว้ในรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับนั่นแหละ คือมาตราสามสิบเจ็ดของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และมาตราสามศูนย์เก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รู้ไว้ซะบ้างว่าท่านถูกวางยาไปเต็มๆเลย ทำไมถึงไม่เอาอย่างนักปฏิวัติรุ่นพ่อรุ่นพี่ ที่เมื่อเขาปฏิวัติเสร็จเขาก็ใช้คณะรัฐมนตรีที่เขาตั้งมากับมือนั่นแหละ ออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรม ความผิดและโทษฐานเป็นกบฏก็หายวับไปในทันทีที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา หรือถ้าจะทำแบบสุภาพบุรุษขึ้นมาหน่อย ก็ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ตั้งมากับมือเช่นกันนั่นแหละตราเป็นพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมให้ก็เรียบร้อยโรงเรียนคณะปฏิวัติเช่นกัน แต่คราวนี้ดันไปเขียนบทนิรโทษกรรมเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ ก็เลยต้องนอนผวาอยู่อย่างทุกวันนี้นี่แหละ เพราะไม่รู้ว่ามาตราสามศูนย์เก้าจะถูกแก้ไขหรือยกเลิกเมื่อไหร่ ปล่อยให้เด็กเมื่อวันซืนเที่ยวได้ไปกลางท้าตีท้าต่อยขู่คำรามแล้ววนไปเวียนมาอยู่กับมาตราสามศูนย์เก้านั่นแหละ คนเขาไม่รู้ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อแท้ที่จริงมันเป็นอย่างนี้นี่เองถึงได้หวงแหนกันนักกันหนา ทีนี้รู้หรือยังแล้วว่าทำไมเขาไม่ตึงถึงทำไมเขาถึงไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสามศู ศูนย์เก้า ก็เพราะกลัวคุณพ่อกับคุณอาจะเดือดร้อนนะสิเกี่ยวกับทักษิณซะที่ไหน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าบาปกรรมมีจริงก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ